วันนี้เราจะพามาดู iPad Air 4 ปุ่ม Power กดไม่ได้ สวัสดีครับพบกับผมช่างมอสร้าน Mister Service นะครับ วันนี้เราจะพามาดู iPad Air 4 ปุ่ม Power กดไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม Power เนี่ยจะมี Touch ID ด้วยในปุ่มเดียวกัน ตัวนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ ของเหลวเข้าไปอุดตันนะครับ อาจจะมีคราบขี้เกลือบริเวณตรงปุ่มทำให้ปุ่มแข็งแล้วกดไม่ได้ เมื่อปุ่ม power กดไม่ได้นะครับ จะทำให้เข้าสู่หน้า recovery mode เพราะว่าปุ่มมันค้างใช่ไหมครับ ค้างตลอดเวลาเนี่ยจะไม่สามารถเข้าสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะทำการแกะเครื่อง แล้วก็จะทำการซ่อมแซมปุ่ม power ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าตัว Touch ID เนี่ยสามารถทำงานได้หรือเปล่า เพราะว่าน้ำเข้าไปตรงปุ่มนะครับทำให้ลายวงจรเนี่ยอาจจะมีน้ำกัดนะครับทำให้ไม่สามารถใช้ Touch ID ได้ iPad Air 4 จะเจออาการที่เสียบ่อยอีกหนึ่งอาการก็คือว่า เครื่องเวลาตกกระแทกเนี่ยจะทำให้ ปุ่ม power เนี่ยมันแตก แล้วก็จะมีอาการเครื่องกินไฟนะครับ เครื่องร้อน แล้วก็ไม่สามารถกด Touch ID ได้สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาซ่อมอาการปุ่ม power ค้างนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะเครื่องกันเลยครับ
20 minutes later.
ส่วนเนี้ยเป็นตรงส่วนของปุ่ม power แล้วเดี๋ยวเราจะลองแกะออกมาดูว่าที่ปุ่มกด ไม่ได้เนี่ยมาจากสาเหตุอะไรนะครับ หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ จะเห็นคราบขี้เกลือเนี่ยขึ้นเกาะบริเวณปุ่ม power ของเรานะครับ ขึ้นรอบๆเลย แล้วก็ตรง body ก็จะมีเหมือนกันนะครับ คราบขี้เกลือเพียบเลยทำให้กดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปทำการซ่อมแซมกันเลยครับ
1 hour later.
โอเคครับ หลังจากที่เราทำการซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเทสปุ่มกันดูนะครับ ตัวนี้ก็กดได้ปกติแล้วนะครับ เสียง นะครับได้ยินเสียงไหมโอเค น่าจะใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาประกอบจอแล้วก็ลองกดดูนะครับ หลังจากที่เราทำการประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดเครื่องแล้วลองเทสปุ่มดูนะครับ ตัวนี้หน้าจอเปิดติดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการเทสปุ่มกันเลยครับ โอเค กดได้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำการ test สแกนลายนิ้วมือกันนะครับ ว่ายังใช้งานได้ปกติดีหรือเปล่า โอเค เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราจะทำการเพิ่มลายนิ้วมือ แล้วลองมาทำการทดสอบดู ปั๊บ ตัวนี้ก็ สแกนลายนิ้วมือก็ยังทำงานได้ปกติดีนะครับ โอเค ปุ่มใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการซ่อมปุ่ม power ของ iPad Air 4 ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับปุ่มกดไม่ได้นะครับ ก็สามารถนำมาให้เราซ่อมแซมแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนได้นะครับ ทางร้านมีบริการรับส่งเครื่องซ่อมจากต่างจังหวัดด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาซ่อมที่หน้าร้าน หากลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับกับ ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็สามารถเดินทางมาซ่อมที่ร้านได้เลยนะครับ ทางร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนะครับถึง 3 ทุ่มของทุกวันนะครับ ก็ถ้าสะดวกก็ สามารถติดต่อเข้ามาหาเราก่อนได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ หลังจากที่ดูคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทางช่องของเรานะครับ ทางช่องของเราก็มีอัปเดตรายการใหม่ๆเพิ่มเติมทุกวันนะครับ